เลิกเรียนประมาณหกโมงแลงค่ะเจ็ดโมงแลง
โอ้โดยโดย
โอ้ หกโมงห้าเจ็ดเข้างานได้จ้ะน้องละเข้างานจักโมง
บ่แม่น
โอ้
โอ
ตีสี่
้ ตีสี่ฮอดหกโมงแลง
อ่าเฮาก็คันว่าแม่เพิ่นเห็นเนาะหรือว่าแม่จะซื้อจังไดแม่อันเอ้ย
สื่อสี
ชื่อซี
สื่อนางสี
อายุเพิ่นจักปีแล้ว
อืม
บ่ฮู้ได้
อืมดอกเว้าแล้วก็น้องเพิ่นก็น้ำตาไหลเพราะว่าแม่เนาะนางเนาะ
เนาะบ่ตีเพิ่น บ่ได้เห็นแม่แต่โดนนะ
คือว่าได้คิดฮอดเนาะ
โดย
อืมถ้าเฮาก็ก็ฮู้ได้ว่าแม่เพิ่นนี่
นั่นข่อยคิดว่าเสียชีวิตข่อยหั่นอืมฉันบ่น้อง
แม่นเฮาก็ถ้าแม่เพิ่นน่ะก็ได้แบบว่า
แต่ฉันก็เอื้อยขอโทษด้วยจ้ะเด้อเพราะว่าเอื้อยก็
แม่น บ่ฮู้
บ่ฮู้เด้คิดว่าเพิ่นเสียเนาะ
บ่เป็นหยัง
แม่น
ตำใจอย่างแห้งน้องบอก
แม่นก็บ่ตีเพิ่นเนาะเพราะว่า
อืม
เพิ่นคิดว่าแม่แม่แม่เพิ่นกลับไปก็บ่ฮู้ทางมาหรือว่าจั่งใดเนาะแต่ละ
หรือว่าเพิ่นยังมีชีวิตบ่หรือบ่มีเนาะน้องเนาะ
ก็บางคนก็เพิ่นว่าว่ายังได้
เพิ่นว่าบ่ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ <coughs> เอา ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเนาะโดยกับมื้อนี้กับสาวบุญตาก็ได้มาหาน้องพจนาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือว่าได้ถ่ายทำลงไปแล้วภายในมื้อนั้นแหละเนาะน้องเมยเนาะเราก็ได้มาแวะมาหาทางเพิ่นอีกว่าเพิ่นแล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็มาเฮือนซ่านของอ่าเอื้อยเพิ่นพี่แหละมื้อนี้เนาะโดยก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปทำงาน แต่ว่าไปแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะโดยจะได้เข้าอ่า ไปหาทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยนะจังใดกะ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยโดย
มากับจมูกคือกันเนาะ
กะมาน้ำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อสาวบัวคำ
อาสบายดี
ไว้ที่สมองคำ
โดย
ไป
กับน้องเมยพี่น้องเอ้ยจะสบายด
มากับ โดย
มื้อนี้เจ้าพาข่อยมาเฮือนไผมื้อนี้
ี หาน้องพจนาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคุณน้องโฆษณา
แม่น
คนบุยมา
พจนาหึ
มามาพาจะเทือแล้ว
กดเด้
ค่ะเทื่อหนึงอันนี้ก็เทื่อที่สองก็ได้ยินข่าวเพิ่นจะไปไทยนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปหรือบ่ลือแนวใด
โดย
เพราะว่าว่านเฮาก็บ่ได้มามีเวลาเนาะ
เพราะว่าแต่มื้อซื่อนั้นเนาะ
โดยโดย
เป็นเวลาค่ำแล้วมื้อนั้นเนาะ
แม่นก็น้องเพิ่นก็แจ้งอยู่ว่าจะไปอ่าทำงาน เห็นว่าเอาเงินเฒ่าแก่เพิ่นส่งมาให้หยังซี่เนาะ
แม่น
อันนะ
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็
ทางน้องเพิ่นเป็นเป็นในห้างบ่
แม่นแม่ห้างแต่แม่ห้างแบบ แบบว่าการ
อยู่นำกันอยู่กินนำกันสองเดือนแม่นแม่น
ความผิดพลาด อยู่สองเดือนหนึ่งสาบัวเอ้ยโดยก็ถือว่าห้างเนาะ
ถ้าเป็นช่องสามปีก็ว่า
แม่นแม่น
ความผิดคือ
คือกันบ่
ความ ความผิดพลาดบ่
บ่มันอัน <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปจ้ะ
อันนี้ก็
ไป
เพิ่นไปหรือบ่
เฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นจ้ะ
เลยอืมอันนี้เฮือนเอื้อยเพิ่น
ถือว่ายังบ่ได้ก่อขึ้นหมดนี่เนาะ
แม่นนี่เฮือนเอื้อยเพิ่นเฮาก็สิได้เข้า
ให้เฮือนเฮือนน้อง
เพิ่น
น้องก็อยู่น้ำเอื้อยบ่หรือน้ำแม่แหละจังเฮาก็ยังบ่ฮู้ละเอียดปานใดนะเพราะว่ามามื้อนั้นมันค่ำเนาะ
ไปซะอันนี้
เอาไผซานี่ลูกสบายดีลูกสบายดีนะแม่มันยังอันนี้มันยัง
เฮ้ยเราเรากำลังลงมาเด้เฮ้ย
มันยังลูกอำเจ้านั่น
อ่ะสบายดีน้องล่ะสบายดีดู
มียังลูก
เพิ่นบ่กล้าสบายดีจ้ะที่เพิ่นอ่ะ
อ้า เพิ่นบ่เคยเนาะ อ่ะขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
ขออนุญาตขึ้นเรือนเด้อ
เชื่อ
นี่มาไก่ทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยนะน้องน้อยสบายดีลูก
หลานสบายดีเพิ่นเลยนั่งดีๆเออนั่งดีๆนั่งดี
สบายดีเด้อเด้ ใช้สาน้องพจนาน้องละ
เออเพิ่นลงไปกรุงเทพไปได้
ฮะ
มีหยังคือเป็นจัง
คือลงไปไวแท้นะ
แม่น
โอ้ยบ่จักนำเพิ่นแหล้วบ่เข้าใจนำบอกว่าบ่ให้ไปหั้นนะก็บ่จักเพิ่นว่าว่าบ่อนเพิ่นเคยเฮ็ดงาน
อื ม ไปฮอดแล้วบ่เลยได้เดี๋ยวนี้ฮะ
ฮอดแล้ว
อื
ทางฮอดมื้อเช้านี้เพิ่นว่า
ม เพิ่นว่าอั่น
เพิ่นเพิ่นโทรมาบอกเด้
ไปเมื่อวานนี้
แม่นแหละตอนแลงสองโมงเพิ่นออก้ไปนะ
โอ ก็คือทางเฮามานี่มือซื่นเนาะ
แม่น
แม่นแหละ
ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยวันนี้มาตอนเมื่อวานกับผมมีเวลามา
อุ้ยตายแล้วลูกกะ
บ่อยู่เนาะเพิ่นก็ผู้ชายบ่ผู้
อ
อ้า
หญิงน่ะ
ืม
ผู้ชาย
จักเดือนเลย
สิบได้
อ๋อบ่ได้ขี้ดื้อนะ
หาก็ได้สิบเดือน
อืมโดยโดย
อ๋อสิขี้ดื้อ
กำลังไป
ทำน้องน้องซันในปีหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่ง
นั่นแหละ แม่ค้ำเพิ่นเด้แม่ค้ำเพิ่นแล้วอันปูนเพิ่นไปเนี่ย
โอ
เพิ่นเป็น้แม่ค้ำ
เพิ่นบ่เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงแน่เนอนมื้อนั้นเนาะ
อันแม่นแล้วมีแต่เพิ่นนั่นแหละเอาให้ก็เอาซอยเฮาอะนะ
อืมโดยโดย
มีแต่ยามกลางคืนซื้อแมวค่ะ
อืม
เพิ่นเอาไปป้าร้านจ้ำเนาะ
แม่นแหละ
บ่คิดฮอดบ่น่ะ
คือฮอดก็เฮ็ดได้เพิ่นอยากไปหาเงินเพิ่นว่า
อ
สาเหตุนั่นแหืละจังว่าอยากไปไวไปว่าแท้
ม
โอ้ยบ่จักนำเพิ่นเฮาก็เว้าว่าบ่อยากให้ไปหั้นแหละเพิ่นว่าเฮาอยู่เฮาก็บ่มีเงินใช้เพิ่นเพิ่นว่า
อืม เออแม่นอยู่เนาะ
ก็อยากไป นะ
อ่ะก็คือว่าอันเอ้ยขออนุญาตถามเนาะคือว่า
ไปหาเอง โดย
พ่อกับแม่เจ้านี่พ่อแม่แม่เดี๋ยวนี้เห็นแม่หน้าแม่นบ่
แม่น
แม่เจ้าแท้ๆเสียชีวิตแม่นบ่เนาะ
บ่ได้ยังบ่ได้เสียแต่ว่า
ฮะ ยังบ่ซะ
แม่น
เอ้า
ยัง
เพิ่นอยู่ใช้แต่เดียว
เพิ่นอยู่ไสซะแม่เจ้าน่ะ
อันเพิ่นฮะ อัน เพิ่นปะกันไปหาเงินย้อนไปหาเงินอยู่ไทยนี่แหละ
เออ
แล้วปะกันพ่อกับแม่ก็บ่ฮู้จัก
เอาข้อยยังคิดว่าแม่แม่เพิ่นเสีย
แม่เสีย
ยัง
ใด
บ่ได้เสียแต่ว่าเพิ่นไปแบบบ่ฮู้บ่จักทางมา
บ่เห็นเลยบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
ไปแต่กี้บ่ ไปตั้งแต่พวกเฮาอายุยังน้อยๆได้เพิ่นไปค่ะ
เอาบัดนี้พ่อเจ้าบ่ได้ไปนำกันบ่ซั่น
ไปแล้วก็ผิดเถียงกันแบบว่าเมียหันลิ้นผู้บ่าวเพิ่นว่านะแต่เฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ยังเด็กน้อย
เออ อันนี้พอเราให้ฟังเนาะ
แม่นแหละ แล้วก็เพิ่นก็มาให้ม่แล้วก็มาจีกใบยาหอกยาห้าอิหยังกันแล้วก็
โอ อืม
เลิกกันแล้วก็เพิ่นก็มาเอาเมียใหม่
บัดนี้เฮือนชานั่นมันยังพอเจ้าได้เบิดแม่นบ่
บ่และมันเป็นเพิ่น ตะกี้หันก็ พ่อและได้เลี้ยงลูก แต่ก่อนก็พอเลี้ยงลูกเดียวกันบัดนี้เพิ่นเอาเมียใหม่แล้วก็ถือว่าเพิ่นก็บ่มีสิทธิ์เป็นของลูกหมด
อืม โอ
เพราะว่าเพิ่นเอาเมียแล้วแต่ง
้ โดยโดย
ไปแต่งเมียแล้วเมื่ออยู่เฮือนเมียเด้แต่งกันแล้วเมื่ออยู่เฮือนเมียแล้วก็มีแต่ของลูกหมด
อื ม
หากเพิ่นมามาอยู่ซื่อๆเพิ่นมาก็หา
โดย
ป้าเพิ่นมาเหรอป้าเพิ่นมาคือ
อืม
ให้เลยสิไป
พัดลมได้หลังพัดลม
จับ
อึๆๆเพิ่น
ได้
ป้า
ให้ได้ฮอดฮอดได้นี่
ปัดลมนะ
อืมบัดนี้ก็ชุบแม่เจ้าบ่ได้ติดต่อชุมเจ้าเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้บ่ฮู้จักซ้ำว่า จักสิตายจักสิยังหั้นนะว่าเพิ่นหั้นนะ
หังฮู้คันว่าแม่มาก็จื้ออยู่บ่หน้าตาแล้ว
จื้อ
เออ
จื้อได้
ชุมจะมีพี่น้องจักคนก็
หาเอื้อน้อง
อื ม
ยิงสามชายสอง
โดยก็คือคือน้องน้องพจนานี่ลูกหลานเนาะ
แม่นแหละลูกสาว
อืมอืม
ว่าง่ายๆคือทางเอื้อยเพิ่นคันว่าทางแม่เพิ่นได้เบิ่งช่องของลูกก็อยากให้ติดต่อ
หล้า
อืมเจ้าก็อยากให้เพิ่นกลับมาบ่เนาะ
มาทางลูกเลยเนาะ
อยากหั้นแหละในใจก็อยากให้มาคันว่าบ่อยากมาก็สิให้ไปหาก็ลูก
เออ
ไปฮะ
ก็สิไปหั้นนะว่าซั่นซะอยากไปหั้นแหละ
ไปบ่ คิดฮอดเพิ่นเนาะ
ว้ายพ่อแม่เนาะ <laughs> ผู้เพิ่นให้กำเนิดหั้นนะก็คิดฮอด
เออ
บ่ตีเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
อ่าเฮาก็คันว่าแม่เพิ่นเห็นเนาะหรือว่าแม่จะชื่อจั่งใดแม่อันเอื้อย
ชื่อสี
ชื่อซี
ชื่อนางสี
อื
อายุเพิ่นจักปีแล้ว
ม
บ่รู้ได้
อืมดอกเว้าแล้วก็น้องเพิ่นก็น้ำตาไหลเพราะว่าแม่เนาะนางเนาะ
เนาะบ่ตีเพิ่น บ่ได้เห็นแม่แต่โดนเลย
คือว่าได้คิดฮอดเนาะ
โดย
อืมทางเฮาก็ก็รู้ได้ว่าแม่เพิ่นนี่
นั่นข่อยคิดว่าเสียชีวิตข่อยหั่นอืมฉันบ่น้อง
แม่นเฮาก็ทางแม่เพิ่นนี่ก็ได้แบบว่า
แต่ฉันก็เอื้อยขอโทษด้วยจ้ะเด้อเพราะว่าเอื้อยก็
แม่น บ่รู้
บ่ฮู้เด้คิดว่าเพิ่นเสียเนาะ
บ่เป็นหยัง
แม่น
ตำใจอย่างแฮงน้องบอก
แม่นก็บ่ติเพิ่นเนาะเพราะว่า
อืม
เพิ่นคิดว่าแม่แม่แม่เพิ่นก็ไปก็บ่รู้ทางมาหรือว่าจั่งใดเนาะแต่ละ
หรือว่าเพิ่นยังมีชีวิตบ่หรือบ่มีเนาะน้องเนาะ
ก็บางคนก็เพิ่นเว้าว่ายังได้
เพิ่นว่าบ่เออ
แล้วเหตุผลหยังเนาะเราสิบ่อยากมาหาลูกหาเต้าเนาะ
บ่เข้าใจคือกันตัวนี้ค่ะ
อืม
แล้วคือบ่อยากมาหาลูกหาเต้าเบิ่ง
และลูกหลานก็มองแม่งเนาะ
ว่าเป็นจั่งใด
เออ
คันเห็น
แม่น
คิดใส่ได้เราก็ได้คิดว่าตัวเองเลี้ยงลูกอะนะเนาะ
กัน โดย
แม่นก็บ่ติเจ้า
อืมโดย
ก็บางเทื่อก็เราก็จำเป็นหั้นนะว่าซั่นซะเนาะ
ๆอ๋อ
แม่นแบบ
เราก็เว้าบ่ได้หั้นนะว่าเพิ่นอยู่กับผัวก็บางเทื่อก็เนาะ
โดย
เราก็เราสิรู้นิสัยหั้นล่ะเนาะจั่งจั่งบ่อยู่นำกันว่าซั่นซะ
เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นแม่นแหละน้องเอ้ย
แม่นแหละ
ในเฮาสิว่าข้างเดียวก็บ่ได้เนาะเพราะว่า
แม่น
คือทางพ่อเจ้าก็เฮาก็บ่ฮู้กกหมายสาเหตุเพิ่น
โอ๊ย
แม่น
ก็บ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่าให้น้องเพิ่นฝากบอกแม่เนาะถ้าเพิ่นเห็นคลิปเนาะน้องเนาะ
แม่นแหละ คันว่าเพิ่นเห็นก็อยากให้เพิ่นติดต่อมาเนาะว่าซั่นซะ
อืมโดยโดย ลูกก็คิดฮอดแม่เนาะ
ยังลูก ก็ตั้งเท่าใดปีแล้วใด
จักจักปีเนาะ
ตั้งแต่ นาง น้องสาวหล้าเรานี่ตั้งแต่อายุเราเจ็ดแปดปีได้
อืมเราจนยี่สิบสามเนาะ
สิบปลายปีแล้วแม่นแหละ
เอ
เจ็ด
อ
ก็อ่าสิบสิบ
สิบปลายปีเนาะ
สิบสาม
ปลายปี
หา
สิบสิบสิบห้าปี
สิบสามสิบห้าปีนะสิบห้าปี
แม่นสิบห้าปี
สิบห้าปีสิบหกปีแล้ว
ถือว่าหลายเลยนะ
แม่นเลย
อื มโดยโดย
อืม
ลูกเต้าก็
บัดนี้น้องเพิ่นฮอดแล้วบ่ซะน้องอันโ
สิใหญ่
ฮอดแล้ว
ทรหาเพิ่นได้บ่น้องมีเฟซเพิ่นบ่
เออโทรได้อยู่ได้
เอื้อยก็อยากรู้ว่าเพิ่นคือไปไวแท้
แม่น
คุยกับเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่ก็ได้
เอออาโทรหาเพิ่นแหน่เจ้าน้องหล่ะยืมโทรศัพท์นะลูก
เบิ่งละ ยืมโทรศัพท์โทรหาสาวน้อยนี่เด้อ
เฮาก็คิดฮอดเพิ่นเนาะมาเห็นกันครั้งแรกบัดมารอบสองบัดว่าไปแล้วว่าซั่น
หลานก็พอแล้วเด้อหลานก็
เนาะ อยากกินน้ำ
อื ม
เออเดี๋ยวๆแม่เอาให้โทรหาสาวน้อยก่อนเด้อ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีไผอยากให้เป็นดอกเนาะ
แม่น
แบบนี้หั้นนะ
เออว่าง่ายๆก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็
อยู่บ่อยู่ก็มานั่งไห้ให้กันเบิ่งบัดนี้เนาะ
อาศัยอยู่นำเอื้อยเนาะ อืม
โหล
อยู่แบบว่า
บ่ตีน้องเลยเนาะ
ร้อย
เอื้อยกำลังหายอ่ะ
เออ เพิ่นเด้เพิ่นอัน
เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดงาน
มาเพิ่นอยาก
เอ้ย
บ่
เพิ่นอยากลมนำบ่
เอ้ยมาหาเจ้า ฮอดแล้วว่าน้องล่ะเปิดลำโพงมึงดู
เออเปิดแล้วหั่นเด้เอาเว้านำเพิ่นแหน่
เด้อ จับรถเจ้าค่ะ
เออเฮาบ่
อืมเสียงได้น้องล่ะไปฮอดจักโมงน้อง
ฮัลโหลเพิ่นได้ไหม
ได้ยินบ่
เออได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินอยู่เพิ่นว่า
ไปฮอดจักโมงน้องล่ะ
มาฮอดสี่ห้าโมงเช้า
อืมเป็นอะไรคือว่าไปไวแท้น้อง
อยากมาหาเงิน
เอื้อยมาว่าเจ้าว่าเจ้าสิไปไทยเอื้อยก็ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าสิไปมื้อใดซ้ำเนาะ
โดย
อืม ได้เฮ็ดงานน่ะบ่หรือว่าแนวใด
ยัง
อื
มื้ออื่นเริ่มงาน
ม โดยมื้ออื่นบ่
มันคือไปไวแท้
อยู่กับบ่มีเงินใช้บ่หรือแนวใดน้อง
แม่น
เห็นว่าคอยบ่นะ
ค่อยแท้เว้าดังๆแหน่เพิ่นว่าบ่ได้ยิน
เราก็บ่ได้ยินเลาเว้าดัง
เออ
เออ
เปิดแล้วลำโพง
เปิดแล้วใดเอาโทรศัพท์เฮามันก็ค่อยๆ
โทรศัพท์เพิ่นใช้น่ะ
เอ๊ะ อันนี้ค่ะ
ของเราก็เปิดได้ว่าดังบ่ดัง
โอ
อันนี้สุด้เลย
โดยสุดแล้วสุดแล้วแม่นอยู่
อ่ะเปิดสุด
<laughs> อ่า
เพิ่นถ้าบ่อยากได้ยินเนาะโทรศัพท์
แล้วว่าเอื้อยว่ามีว่าโอ้ยผู้บ่าวทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็อยากโอ้อยากล้มน้ำเจ้าหั้นนะน้อง เพิ่นแต่นี่เพิ่นก็ยังบ่ได้ฮู้เนาะเฮาก็ยังบ่ได้ฮู้ว่าน้องหา
เอาถึกเนาะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไปไทยเด้ ก็เลยว่าอ้าสิมาถามเพิ่นให้ว่ะเพิ่นมาเพิ่นว่าไปแล้วเนาะ อ่า อีเครื่องไปได้จังมาซะน้องบัด
ได้ยินบ่เพิ่นถาม
เจ้าถามน้องเลยก็ได้
ยังบ่ได้ยิน
เออเพิ่นเพิ่นถามว่าเฮิงปานใดสิมา
อันวิทย์อิหยังใช้หนี้ใช้สินเพิ่นแหล้วยืมเงินเพิ่น
ติดหนี้เพิ่นเท่าไดน้อง
ติดหนี้เพิ่นเท่าใดเพิ่นถามค่ะ
อันเพิ่นฝากเงินมาให้อันลงมานี่สองพัน
โอ้
เพิ่นฝากลงมาให้นี่สองพันโอ้
เพิ่นฝากเงินมาให้สองพัน
เท่านั้นบ่เท่าสองพันนะบ่น้อง อื
แน่
ม
สองพันบ่เพิ่นฝาก
เดี๋ยวบัดนี้เจ้าเฮ็ดงานบัดหนึ่งเท่าไดซะน้อง
เฮ็ดงานวันเท่าใดเพิ่นให้
วันหนึ่ง วันหนึ่งสี่ร้อย
พันสี่ร้อย
โอ
วันหนึ่งสี่ร้อ้ย
โอ้ยใช้จอกก็พุ่น
ก็อีกบ่โดนน้องเนาะ
จอกน้ำนะ
แต่คือว่าเพิ่นเคยอยู่แล้วว่าบ่นี้ค่ะ
แม่นบ่เพิ่นเคยอยู่บ่เพิ่นเคยเฮ็ดงาน
อื มโดยโดย มันก็ฮักแพงกันเนาะเฒ่าแก่ก็ได้
เพิ่นเฮ็ดงานยัง
เพิ่นว่าหยังก็ขายก๋วยเตี๋ยวบ่ลอย
แม่นเฮ็ดงานขายก๋วยเตี๋ยว
ภาษาลาวขายเฟอ
อืม แม่น <laughs> ภาษาลาวขายเฟอ
วันละสี่ร้อยเนาะก็ถือว่าได้หลายอยู่
ภาษาไทย แม่นแพงอยู่ ได้หลายอยู่ ตกอยู่พี่ก็ ตกอยู่สองแสนหก เงินกีบพี่น้องเอ้ย
เออก็คือเฒ่าแก่ของน้องนี่ก็ได้ฝากเงินมาให้ทางน้องเพิ่นสองพันบ่
แม่น
แม่นแหละ
แม่น เพราะทางน้องเพิ่นก็อยากไปนะอยากไปหาเงินอยู่ไทยแบบซี้หั้นเนาะบ่มี
อืม
แม่นแล้วอยู่ก็คือไปสิแหละข้าวน้ำก็แล้วสิแล้วแน่แหละหั้นนะแล้วก็จักสิไปจ้างอยู่ไสก็ว่าเพิ่นก็
อืม อืม
มันก็อยากหมดแน่ละเด้
โดยโดย
ก็วิทย์หน้าเวียกแล้วก็แล้วแหละ
ก็คือทางน้องเพิ่นนี่มีวัดมีไหวอยู่แล้วเนาะ
แม่นแหละยืมเงินเขาเจ้าเฮ็ดแต่กี้พุ่นเด้
โอ
ก็คือ้ที่ผากมาสองพันนี่ผากมาให้จ้างค่ารถไปอยู่ชื่อ
แล้วก็หาก็ใช้จนวิทย์ แม่นเลย
อืม น้องเฮ็ด เอ็ม โอ ยู แล้วบ่
ยังได ก็ยังบ่ได้เฮ็ด
อืม กำลังเริ่มแล้วเนาะ
จักเพิ่นเว้าว่าคันไปนี่เพิ่นก็อยากให้เฮ็ดหั้นแหละเพิ่นเว้านั่นนะ
โดย
อันเฮาเฮ็ดบัตรอันนี้ไปแล้วย้านตำรวจเพิ่นเว้านะเพราะว่า
แม่นแม่น
เฮาอันแบบง่ายๆ
ไปได้แต่ชั่วคราวแต่ต้องมีเฒ่าแก่ยืนยันเนาะ
แม่นแหละ ดำเดือนสองเดือนนี่ได้เพิ่นหายเด้อเพิ่นหายจะเด้อ
โดยยังลูก
อ่ะนั่งลงนั่งน่ะ
อย่าเอ็ดเด้อเออนั่งลงเพิ่นหายเด้อ <laughs> นี่แต่แม่ลูกอ่อนโอ้ย
นั่งลงลูก อืมอืมอืม แม่น ใช้สามารถมาเอ่ยว่าน้ำเพิ่นก็ได้
เออเออเออจะเว้านำเพิ่นเอาเอา
โดย
เฮ็ดเพิ่นหายได้เพิ่น
ใช้ละเปิดกล้องมึงด้วยฮะ
อย่าเอ็ดเพิ่นหายเด้อของเพิ่นหายเด้อ
<laughs> เฮ้ยนี่พี่น้องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อคือแต่งตัวยังงามอยู่ได้นี่ นี่ล่ะอาชาบัว
โอ้
น้องเพิ่น
โอ้
สบายดีเด้อน้องเด้อ โด
สบายดีน้อง
เออ
ย
ล่ะ ยังงาม
อ่ะ
อย่าเฮ็ดเพิ่นหายได้
คือเก่า
สบายดี เอฟซี
หาย
เบิดสุคนเนาะน้องเนาะ
เพิ่นหายเด้อ
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเพิ่นว่าเนาะ
เอานางลงจะรอไปซื้อขนมนี่
โดย
เอาเอาเอา
<laughs> เอ้ย
เนาะที่เพิ่นเพิ่นก็ไปด้วยความจำเป็นเนาะ
ไปชื่อเล็มไปชื่อเล็ม
สิเหตุผลของเพิ่น
แม่น น้องกล้องก็เป็นหยังได้บัดนี้อาจับให้น้องมือ
เหตุผลของเพิ่นเนาะ
เหลื่อมเนาะ
แม่น
อืม
ทางน้องเพิ่นก็ได้ไปหาเฮ็ดเวียกเงินสองพันบาท
นี่
<laughs> เฒ่าแก่เพิ่นฝากมาให้เพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ยิ้มแห้งงามมื้อนี้ไปฮอด โดย
เพิ่นไปกรุงเทพแล้วเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
<laughs> อืมฮอดตีห้าแม่นบ่
เพราะว่าน้องเพิ่นก็
เพิ่นหายนี่
โอ้โดยโดย
อื่นก็คือมื้ออื่นผู้ใดเนาะ
อ้าวสู้ๆได้อซะเด้อ คันแนวใดกะเฟซน้องอันเฟซเก่าเนาะน้องเนาะ โอ้แต่ว่าน้องนี่ถ้าสมมุติว่า
โทร
เอฟ ซี เพิ่นโทรไปเล่นเนาะก็มีเวลาล่มอยู่บ่น้อง
ย้านเพิ่น
โอ้ยามมื้อแลงเอาเนาะจักจักทุ่มจะเลิกงานน้องล่ะ
หึ
บ่ได้ยินเสียงน้องเพิ่น
มีหยังบัดนี้บ่ได้ยินเสียงเพิ่นน่ะ
ตอนจักโมงถาม
เลิกเวียกประมาณหกโมงแลงค่ะเจ็ดโมงแลง
โอ
อ๋อห้
โดยโดย
กโมงหาเจ็ดเข้างานได้จ้ะน้องล่ะ เข้างานจักโมง
บ่แม่น
โอ้ตีสี่
โอ้ ตีสี่ฮอดหกโมงแลง
ก็ตื่นที่ตีสามบ่ได้เนาะ
เพื่อ แม่นเพื่อเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะ
เพื่ออาบน้ำอาบในนี่เนาะ
โดยโดยกระสมอยู่ดอกเงินเพิ่นก็ให้หลายอยู่เนาะน้องเนาะ อันละสี่ร้อยก็หลายเด้ตกเงินบ้านเฮาก็แฮงหลายแสน
เพิ่นหายเด้ เพิ่นให้เด้อ
อ่ะสู้ๆเอาเด้อซะเด้อ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดยเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเอ้ยโทรเล่นนำเด้อ รับรับเอ้ยเป็นเพื่อนในเด้อน้องล่ะ <laughs> ได้ยินบ่ล่ะ
โทรศัพท์ก็บ่อยากได้ยินโทรศัพท์เพิ่นน่ะ
โทรศัพท์เพิ่นน่ะบ่อืมโทรศัพท์บ่ดีบ่เนาะ
มันขาดๆเคิ่งๆอยู่ มันเคยตกเด้มันเคยตกแตกแล้วก็
อืมโดยโดย เอาเอาโอเคใช่เอ้ยน้องเนาะ
บ๊ายบาย
มืดแน่เนาะ
มันมืดพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายสบายดีเด้อลูกเด้อ สบายดี โดย
อ่า
<laughs> อยู่ดีมีแฮง
เนาะอ่าสวัสดีมีแฮงเลย
โดย
นี่อ่ะอ่ะบัดนี้อันนี้
อ่าเพิ่น
วางให้เพิ่นซะเพิ่นอยากเล่นโทรศัพท์ลูกเพิ่นน่ะ
อันนี้ยาย
บ่มีเงินคำใช้เนาะ
อ่ะบ๊ายบายนะ
แม่นแม่น
แม่นเลย
ถ้าบ่ไปหาก็บ่
เอาให้
อ่ะ
มี
เพิ่นซะล่ะ
แหละอ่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 ะ
เพิ่นไปก็ย้อนว่า
เพราะว่าเฮาก็ แม่ก็บ่ได้อยู่นำแหละเนาะ
อืม นี่ยังบ่ได้เล่าเรื่องแม่ให้ฟังเนาะคันเราน้องเพิ่นก็ต้องให้อีกเด้อนี่
<laughs>
เพิ่นแฮงผู้น้อยซ้ำเนาะ
โอ้ยตอนเพิ่นยังน้อยๆเพิ่นยังบ่ได้รู้จักหยังแน่นะ
เออ
เพิ่นยังบ่ได้รู้จักความ
ว่าง่ายๆนะแม่เพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นเนาะจักสิเป็นจั่งใด
ยัง
บ่จื้อบ่จังเนาะ
เห็นหาก็บ่จื้อดอกเพราะว่ายังน้อยแฮง
บ่จื้อ เจ็ดแปดปีบ่จื้อเด้
แม่นน้องจื่ออยู่
ลืมมันก็ลืมแล้วว่าเพิ่นเฮาจื้ออยู่แต่บัด
อื
ว่า
ม
เฮาใหญ่มามันก็ลืม
ว่าง่ายๆนี่คือเอื้อยนี่เป็นหลักให้เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะว่าง่ายๆเนาะ
แม่นเลย
บัดเดี๋ยวนี้หันพ่อพ่อนี่ก็มีเมียใหม่เนาะ
แม่นเลย
เออแล้วเป็นได้ได้ซะน้องล่ะครอบครัวมันแม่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 เฮากับ แม่อะนะ
ก็พอนี้
แบบชุมเจ้าอะนะแม่นะแม่เอ้ยสิว่าว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเนาะว่าง่ายๆซะ
เออ สัมตัวละครเลยเนาะ
บ่ แบบนั้นบ่เออ
บัดหลายบัดดีหั้นแหละคือเพิ่นว่าหั้นแหละบัดฮ้ายก็ฮ้ายว่าเพิ่นหั้นนะ
เออ โดยโดย
แม่นบ่
แต่เฮาก็ฮักนะเนาะว่าแม่อัน
โอ๊ยเพิ่น
พ่อฮักฮักแม่อันหยังก็
จักข่อยก็บ่เข้าใจจัก
สิเว้าแนวใดพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็บ่เข้าใจจักเนาะจักสิว่าจั่งใด
ก็สิว่าว่าเพิ่น
ฮักพ่อสร้างฮักแม่สร้างลูกบ่
เอ้ยก็สิว่าเพิ่นเพิ่นฮักพ่อเฮาเฮาก็ต้องฮักเพิ่นสิประมาณนี้นะน้อง
เออ
เนาะ
ก็ได้เป็นหยังว่าเพิ่นก็
เลย
ก็อย่าแลอยู่เรือนคนละหลัง
เอ้าอันนั้นกินหั่น
อยู่คนละหลังบ่
แม่นเฮาก็บ
เออ่
ได้อยู่นำเพิ่นเด้
ก็
เออ
เฮาก็
คือ
แล้วเพื่อนบ่แล้วก็ยังมาอยู่เด้
เออเฮือน
ยังออกบ่อยู่
อันนี้เฮือนเจ้าเองเนาะ
แม่นเลย
อืม
อืม
เป็นหยังซะ
บ่ได้แล้วได้พี่น้องเฮือนอันเอื้อยน้องอาพจนากันเนาะ
อืมเฮือนก็ยัง
เป็นหยัง
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดเองบ่หรือว่าจ้างช่างเนาะ
บ่แล้ว
อันโอ้ยเว้าจ้างเขาแหน่ก็เฮ็ดเองแหน่หั้นนะเรือนก็
โอ้
เด้ๆๆอัน
โดยมันยังเด้บาดนี้
อ่ะเอาไปเอาไป เออ
ตกแรกนี่คือสิก่อขึ้นให้แล้วบ่บัด
แม่นเลย พังเบิ่งพุ่นแหละเพิ่นไปหาเงินนี่แหละก็ขอนำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าก็บอกเพิ่นนั่นแหละแม่นเลย <laughs> ก็สิได้ขอเพิ่นนั่นแหละ
เออ โอ้น้องนี่บ่ อืม อืม
มาเฮ็ดช่วยกันว่า
เจ้านี่ก็ซ้ำแม่เพิ่นเอื้อยแน่แม่ซ้ำแม่เนาะเป็นสาวรักเนาะ
อืม
อืม
บ่มีเงินเพิ่นก็ขอนำเฮาหั้นนะ
คิดฮอดแน่เนาะคิดฮอดน้องแน่เนาะไปนั่นนี่กันเนาะ
แม่นแหละก็คิดอันใดว่าเพิ่นไปก็เคยอยู่นำกันหั้นเด้
แม่น
มีเอ้ยน้องจักคน
อิหยังลูก เฮาหาหาใด
ห้าคน
แต่บุญสถานอีกเนาะเสือสอง
<laughs>
บ่แหละเทื่อก็ลืมเด้เนาะ
เดโช
ลืมแม่น
เอาเว้าเรื่องนี้แล้วก็ลืม
หาคือว่าพ่อเดียวแม่เดียวแล้วน้องเนาะ
แม่นแหละ
อืม
แล้วเพิ่นเอาเมียใหม่ก็มีลูกนะลูกติดเมียก็ลูกติดเมียก็สี่
โอ้ โอ้มามาอยู่พี่เบิดบ่เนาะ
มาอยู่เนี่ยสอง
โอ
ลูกเมียเพิ่นค่ะ
้
อันแล้วก็มีกับพ่อเฮาอีกอยู่นำกันหาก็มีผู้หนึ่ง
อืม
อืมเจ้า
ลูกผู้ดีลูกเมียลูกผัวหั่น
โอ้ คันมาร่วมกันแล้วกันหลายได้นี่เนาะ
เป็นเก้า
เก้า
เก้ากับลูกเอาอยู่นำกันกับพอดีเป็นสิบว่าซั่นซะ
อืม โอ้
ลูกผัวนั้นห้าลูกเมียนั้นสี่
โดย
อยู่
แล้ว
โดย
รวมกันอีกหนึ่ง
อยู่นำกันอีกผู้หนึ่งเป็นสิบ เกือบโลเนาะ โลเลยใส่ล้านเด้ล้านก็สามแหละ
อืม เก้าสิบสองพอดี <laughs> โลหนึ่งเนาะอืม
เนาะบ่ได้โล
ข้าวน้ำซ้ำปลานี่พ่อกินอยู่บ่แต่ละปี
ก็ ปีนี้ค่ะบ่ได้เฮ็ดปีกายเฮาเฮ็ดนาเขาเจ้าค่ะเช้าเฮ็ดได้
โอ
เฮาเช้าเฮ็ดนาเขานาเขาเองค่ะน้อยเดียวบ่ได้หลาย
้ โอ้
เฮ็ดกับเพิ่นได้ปีกายนี่เพิ่นได้เท่าใดสามสิบบอกเขา
อืม
โดย
นาตัวเองหั้นนะสามสิบสอบ เพิ่นเช้าเฮ็ดนาเขา
อืม
อืม
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดนำกันกับเพิ่นอีกเด้
โดยโดย
เฮ็ดนาเฮ็ดเฮาก็เช้าต่างหากปีกายเฮาได้หกสิบ
โดย
เช้าเฮ็ดนาเขาราคาเขานาสิบห้าสอบ
อืม
เหลือหันก็กิน
โดย
แต่ตอน
อืมมากับบ่พ่อน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดได้ได้ซะก็
เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเพราะว่าเพิ่นเพิ่นไปอยู่หั่นน่ะจักปีน้องล่ะ
ไปแล้ว เพิ่นไปอยู่นะบ่ได้ฮอดอันนั้นนะบ่ได้เฮิงปานใดนะเพิ่นไปค่ะ
โอ
แล้วเพิ่น้ก็มาคือแบบนี้แหละมาเพิ่นเอื้อยได้ลูกหั้นเด้แล้วก็มา
อื ม
ตอนเฮาได้ผู้น้อยๆ
โดย
อันนี้ผู้นี้ก็ได้สิบเดือนแล้ว
แล้วก็บ่ทันไปเลยบ่
บ่
อ๋อถือว่าเฒ่าแก่นี่ก็ดีได้เนาะเพิ่นยังส่งเงินมาให้เนาะ
แล้วก็ แม่นเลย
อืมอืมอืม
เพิ่นก็คิดเห็นขอบว่าบ่มีช่องมากก็
แม่น
แม่น
กับเราก็คนสัตย์ซื่อแน่
คนเก่าเพิ่นแหน่
คนเก่า
เด้เราแบบเว้าว่าไปก็คือไปว่าบ่ไปก็คือบ่ไปหั้นนะ
เออเพิ่นน่ะได
แม่นแหละ
แม่นแม่นดีแล้วชัดซื่อซื่อสัตย์พี่น้องเอ้ย
ความเนาะ
แม่น อืมมาบ่มีของตอบ
บ่มีของฝากของต้อนโอ้ยสาวบุญตาก็
บ่มีของตอดโอ้ยสบุญตาก็
โอ้ ย
เว้าไปเรื่อยๆ
เมื่อย
เอาเป็นตาย้านเลยดิ
เจ้า
มีแต่บ่มีของตอดเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวม่วนไปเด้อซะเนาะ
ก็ให้เพิ่นเอ่อเย็นเนาะ
พ่อแม่พี่น้องก็ จังบ่เครียดเมื่อ
แม่น
เออแม่นแหละ
กี้เมื่อกี้น้องเพิ่นก็
เออ
เพิ่นให้เด้ฮะก็เว้าให้หัวบาด
แม่น
เนาะ โดยสู้ๆน้องล่ะเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะโดย
แม่น โดย
บ่มีไผอยากเป็นดอกเนาะมันเกิดไปแล้วก็แม่น
อดเอาเนาะ คิดฮอดก็อดเอาเพราะว่าอยู่ก็
อืม
บ่มีไผส่งให้
บ่มี
แม่น
แหละเนาะ
แม่น
แหละ
เราก็ต้องไปดิ้นรนหา
อื
เอาเองเรา
มแม่นแม่น
บ่ไปเพิ่นอยากได้ว่าเพิ่นหมู่ได้เพิ่นอยากได้คือหมู่เนาะ
คือว่าเราสิไปนี่ก็ยากลูกนี่ก็ให้
โดย
แม่นแหละ
น้องไป
เพิ่นไปเพิ่นบ่ได้เด้บัดนี้เพิ่นเพิ่นสิเอาบ่ได้สามผู้เด้ลูกอะ
อืม สามบ่
เอื้อยสามได้
ใช่ผู้หนึ่งน่ะ
ไปลิ้นแล้วผู้ชายผู้ใหญ่อะอ้ายผู้ใหญ่อะ
เออ
โอ้ยคันเพิ่นอยู่เว้าเป็นคือเพียงนี่
พอเด้อบัดนี้เด้อ
ตัดสายออกแล้ว
<laughs> ตัดแล้วบ่
บ่ไหว
เลี้ยงลูกด้วยเงินเนาะ
แม่นเลยบ่บ่ได้ไข้เนี่ยแต่ว่าบ่กินนมอันนั้น
แม่นอยู่ เพิ่นน่ะบ่
กินนมตัวเองกินนมแม่เอง้
โอ
คันกินนมมันนะแห้งเต็ก
โดย
ช่วงนี้หาแต่ซื้อแต่แพมเพิร์สก็ยังพอแห้งแล้ว
ชื่อแต่แพมเพิร์สนั่นแหละอืม
เนาะโอ้ยจ้ะ
อืมอืมอ่ะน้องละเอาเงินไปซื้อขนมจากมาไหมลูก
ทูเอาไหม
มาเอาได้ไหมเนาะ
ไปถูหญ้าได้ไหม
กินเลยเด้
ป้ามื้อนี้เป็นจังไดคือว่าหรือว่าอยากให้บ่อารมณ์บ่ดีบ่เนาะมื้อนี้
บ่ได้กินขนมแล้วมื้อนี้อ้าว
บ่ได้กินขนมแล้วบ่เอาเงินน้ำป้านี่มาไหมลูก
เออ ให้ชินจังเอาเด้อ
เอาเอาเด้อ
เออ
น้องเอาบ่
อ่ะให้
เอาชิน
ชินจังเอาบ่
น้องก่อน
จังไปเอาชินจังเห็นได้
ให้ชินจังเอาบ่
แน่ชินจังเอา
เอา แน่ถูหญ้าเอาแม่
เจ้าเจ้าซื้อหยังลูกเว้าก่อนเด้อเจ้าซื้อหยังลูก
บอก เจ้าซื้อหยังเจ้านะ
เจ้าซื้อหยังลูก
บ่ซื้อเจ้าแล้วซื้อหยังบอกเพิ่นได้ไหมลิซ่า
ซื้อเจ้า
เจ้าซื้อหยังลิซ่าบอกไหม
น้องนิชาบ่
ชื่อเอื้อยจักชื่อเอื้อยพี่ชะ
เอ้ยซื้อหยังซื้อลิซ่าบอกเพิ่นได้ไหม
อ๋อน้องนิชา
เออซื้อลิซ่
โอ้เอาเงินซื้อขนมจ้ะ
ถูหญ้าขอบใจเด้อ
เฮ็ดแนวใดก็ลูก อ๋อขอบมุกขอบใจเพิ่นเว้า
ขอบใจ เอาไปซะเอาบ่นี่เอาบ่สิพัน
เอาอีกบ่นี่
<laughs>
เอาบ่
เอาบ่
เอาไหมลูก
เฮ้ยไปเอาเงินก่อน
ขอบใจ
เอาบ่
เอาไหมลูก
หลายโพดให้หลายโพด
เอาบ่เงินนี่
อันนี้ให้ดิ
หรือว่าจังได
ให้น้องบอกจ้าเอาใบเดียวก็ได้นั่นแหละ
น้องบ่
บ่ หรือว่าสิเปลี่ยนเอาเอาตัวใดบ่
<laughs> เออให้เพิ่นเลือกเอาด้วยน้องเมย
แม่ให้เพิ่นเลือกก็สิให้เพิ่นเลือกเด้อ
เออเพิ่นจะเอาใบใด
เอาเพิ่นสิเอาใบใด เอาเลือกเอานี่
เออเอา
นิซ่านิซ่า
มีสามใบนี่นิชาจะเอาใบใด
เอาใบใดเลือกมึงดูโอ้เอาใบนี้
โอ้ อยากได้ใบใดก็ สี่ใบ
สิ
โอ้ยอยากได้ใบกระเพง
อ่ะหยิบเอาอะไรสิหยิบเอา
อาจับเบิ้งจับเอาใบเอาเอาใบใดเอ
หยิบจับเอาอยากได้ใบจะเอา โอ
บ่เห็นคักบ่
้
อ
น้องเมยเอาลงต่ำๆเบิ่ง
โอ้เพิ่นอยากได้ใบ
เอาอีกบ่นี่นี่นี่
เพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่เอาอ่ะในลูกนี้อ่ะเอาไปเบิดเลย
ให้ได้ลูกของชาวบัวนี่
ไปเบิดเลยโดยอ่ะเอาไปเบิดเลยเนาะ
ขอบใจ ไหม
เออเพิ่นแปลกหู
ขอบใจ
ไป
แปลก
อื
ได้ใบกระเพ
เอาอีกบ่นี่นี่
ม
นี่มาเอาบ่ของซาบัวนี่
เอาบ่
นี่บ่จุบนมแล้วนี่
เอาบ่ของซาบัว
เอาบ่หรือบ่เอาบ่เอาก็บอกเพิ่นเออเอา
เอา
เอามาเอา
เอาก็ถูหญ้า
เอาก็
ซาบัวเอา
ได้ไหม
ทูจาวก่อนแล้ว
ถูเอาก่อนลูกปลาโทรศัพท์ก่อนอ้าวปิวบ่แล้วบัด
ถูเอาก่อนแล้ว เออเอาปิวไปแล้วของเพิ่นเอา
ถูงามๆ
โดยอ่า
โดย
เพิ่นแปลก
ใจเด้
ว่าเป็นเป็นนะ
หูแปลกตาเนาะเพราะว่าเงินนั้นยังเพิ่นก็บ่เคยเห็นเด้
อ แม่นเลย
แม่ ไปปกติเห็นแต่เงินใบห้าร้อยว่าซั่นว่ะ
เอานี่กระเป๋าเจ้า
อืมใส่กระเป๋าไว้ลูก
ใบอันยังเอาเพิ่นเงินคือกันหันอ้ายหันฮู้เพิ่นนี่ฮะให้ใบยังก็เอาเงินฮะ
ใส่กระเป๋าไว้ อืม
อันนี้ก็เห็นใบนี้ก็อยู่ในกระตกกระตาเอาไปสิก็เอาไปซื้อเลย
อืม
ซื้อเขาว่าเงินเจ้าบ่พอแล้วก็คืนมา
<laughs>
ฮะโก้ยว่ะ
เนาะ
จักปีก็
สองปีปลาย
เออ
หากว่าเป็นเป็นเว้านะ
โดยหมู่เรื่องบ่ได้เนาะ อืมเอาหันมาให้ป้าเบิ่งได้ไหม
ไม่อยู่แต่น้ำสลอยสลอย
ได้เงินหลายแล้ว
อ้าก็เอาใส่กระเป๋าบ่อนฮะ
ได้เงินหลายได้จักใบลูก
ขอบใจเพิ่นได้ไหม
ใส่กระเป๋าแล้ว
ขอบใจเด้อเพิ่นว่า
โดย
จังได๋ก็จะให้เจ้าไปซื้อขนมกินเด้อล่ะเด้อ
เออมา
<laughs>
อ้าวปีมาหาข่อยคือเก่าแล้วบัดนี้เงินก็เอา
โอ้ยในรถตลาดน้อยมากอะนั่นเลยฮะ
อื
แม่นอยู่เนาะ
ม อืม
ติดหนี้มื้อนั้นก็
นั่นแหละก็เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเนาะ
สาวพันก็ใส่หนี้เพิ่นวิทย์โอ้ย
อืมเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งนั่นแหละน้องล่ะเอ้ยเฮ็ดได้ได้สัเจ้าก็ซ้ำแม่แหละเนาะ
แม่น
ถ้าเฮามาฟังเรื่องราวของเพิ่นบัดแฮงน้ำตาก็สิไหลนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่แรกก็ทางเฮาก็
เศร้าดิ
แบบเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่า
ว่า บ่ฮู้คิดว่าเสียชีวิตแล้วพอมีเมียใหม่สินะเนาะ
แม่น
บ่ได้ยังเลย
อืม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 
เพิ่นยังบ่ได้นั่น
เราก็ถ้าเพิ่นเห็น
โดย
ในคลิปเรานี่ก็เพิ่นให้เพิ่นติดต่อมาทาง
แม่น
เอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่นแหละให้ติดต่อมาแล้ว
ให้กลับคืนมาหาลูก สิทุกข์หรือยากกะยาเนาะน้องเนาะจังไดเพิ่นเป็นแม่เฮา
แต่ว่าปืนเอาผัวหมอกผัวใหม่ก็เอาก็เอาเนาะสิว่าหยังว่าปืนก็หั้นนะให้ขอเพียงแต่ติดต่อมาหา
โดย แม่นแม่นแม่น
ลูกก็อยากรู้จักว่าจักเป็นจักหยังเนาะว่าพื้นว่าจักตายจักหยังก็บ่รู้จักหั้นนะเอออาศัย
บ่ส่งข่าวเลยเนาะ
แม่นเลย
พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ส่งบ่เนาะ
บ่ได้
อืม
แต่แม่เพิ่นเองแท้ๆตายก็เพิ่นก็ยังบ่รู้จักก็ยัง
โอ้แสดงนี่ว่าละเจ้าจะให้ให้
บางเทื่อย้านเราบ่รู้หยังเลยก็มี
ให้เจ้าให้เออเอ้ยถามเจ้าว่าเจ้าเจ้าสิคิดว่าแม่เจ้ายังมีชีวิตบ่หรือว่าบ่มี
ความสันสะของเฮานี่ว่า
แม่น
ยังได้เฮาอะ
เจ้าว่าเนาะ
แม่นเลย
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังหั้นนะว่าเพิ่นคันว่าเฒ่าแหน่ก็ยังว่าใครคนยังบ่ทันได้เฒ่าปานใด
โดย ประมาณเท่าใดอายุเพิ่น
ก็ได้อยู่ประมาณสี่สิบปลายนี่สี่สิบห้านี่นะว่าสี่สิบห้า
อื ม
สี่สิบนี่
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นยังบ่ได้เฒ่ายังดอกเพิ่น
แม่นความเอื้อยเพิ่นได้จั่งคิดว่า
เนาะ
คันว่าตายนี่บ่ตายดอกเฮาอะ
โดย
นอกจากว่าหนึ่งคันว่าถ้าว่าเฮาคิดอะนะบ่อยากมาเบื่อคำว่าเบื่อของผู้หญิงนี่เนาะ
โดย อืม
อืม
ว่าเพิ่นเบื่อแล้วเบื่อยังเบื่อเออเบื่อผัวนี่แล้วก็คิดใส่ป้าว่าคิดฮอดอยู่ลูกหาเฮ็ดใดกลัวว่าเฮาบ่อยากอยู่นำผัวแล้วก็เลยตัดสินใจ
ความอดทนเนาะ ถ้ามาเห็นลูกก็ต้องเห็นผัว
เออ แม่นเลย
อืมก็สิประมาณนั้นก็มีเนาะ
แล้วก็เลยปะ ปะซะว่าบ่มาหั้นนะความคิดว่าเฮาอันนี้หั้นนะ
อืมโดยโดยโดย
แล้วก็เลยบ่อยากมา
อืมคิดฮอดก็อดเอาลูกนี่เนาะ
แม่นแหละ
ถ้าถ้าเป็นเฮาไปนี่ ระหว่างลูกกับผัวเนี่ยเฮาเฮาก็ต้องเลือกลูกเนาะคันคือเฮานี่มาได้ข่อย
แม่นแหละคันว่าเฮาเลือก
เนาะ
ผัวนี่ว่าพื้นปะไปยังมีสิทธิ์เอาใหม่ได้
แม่น
ลูกนี่ว่าพื้นปะไปอะก็เอาใหม่ได้อยู่ดอกหาว่าพื้นเพื่อสินับหนึ่งใหม่เนาะ
ลูก โอ้นับหนึ่งใหม่เนาะ
ว่าพื้นตั้งแต่ละคนแล้วพอสิได้กินแห้งหมดแหละนะว่าพื้นลูกเต้าก็
แม่นแม่นแม่น
จนใหญ่หมดเลย
อย่าเพิ่นเนาะ
โดยโดย
มีความคิดของเพิ่นเป็นอย่างเราก็
เนี่ยแล้วเพิ่นก็
เฮาก็บ่ฮู้เรื่องราวของเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีกกปลาย
บุญบ่มี
บุญมีแล้วจั่งจะได้เกิดโอ๊ยสิเว้าว่าบุญมี
สาเหตุ แม่นแม่น
เพิ่นบุญบ่มีบ่ได้ให้ลูกเลี้ยงนี่ซะ
อืมเพิ่นน่ะบ่
แม่นแล้วเนาะ
อืม
แม่นแหละ
แม่นอยู่แม่นอยู่เพิ่นก็
เออเออเอาโอเคเด้อสาระเด้อเอื้อยก็สิได้เมื่อบัดนี้มากับบ่พ่อน้องเพิ่นก็เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นไปแล้วเนาะ
โดย
แม่น
แม่น
มีแต่สู้ๆโดยเอาสบายดีเด้อเนาะ
แม่น ด
สบาย
โดย
ี